รู้หรือไม่ไทยติดท็อป 5 ของโลกประเทศน่าลงทุน PCB หรืออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตามติดด้วยพลังงานหมุนเวียน อยู่ใน 5 เป้าหมายดึงเงินลงทุนต่างชาติตั้งไว้ที่ 800,000 ล้านบาท
Wow.
ปี 68 นี้จะเป็นปีที่ไทยแลนด์เนื้อหอมสุดๆ เพราะแนวโน้มเพิ่มการลงทุนใน 5 อุตสาหกรรม ยกนิ้วว่าเยี่ยมยอด คือด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า EV และชิ้นส่วน อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ PCB อุตสาหกรรมดิจิทัล Data Center และ Cloud Region อุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต และอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน รับไม้ต่อจากปี 67 ที่ PCB Cloud Data Center ซึ่งนักลงทุนเห็นว่าไทยมีศักยภาพพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล 5G เป็น World Class Data Center และ Cloud Services Logistics ดี ระบบสาธารณูปโภคดี นี่คือสิ่งที่ทำให้เป็นฐานการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ของบริษัทระดับโลก และเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ยืนยันจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ว่าทิศทางที่ดีนี้ เกิดจากการส่งเสริมเงินลงทุนตลอด 3 ปี จน 9 เดือนแรกของปี 67 มีเงินลงทุนรวมมากกว่า 85,000 ล้านบาท สูงกว่าปี 65 ถึง 3.7 เท่า แล้วประชาชนได้อะไรจากการลงทุนกว่า 8 แสนล้านบาทนี้ ตอบง่ายๆที่มาก่อนคือการผลิตบุคลากรในสาขา STEM คาดว่าในสาขาวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์ต้องมีมากกว่า 300,000 คนที่จะอยู่ในระบบจ้างงาน เรื่องที่สำคัญคือ BOI เน้นส่งเสริมการผลิตพลังงานสะอาดทุกรูปแบบ ตามที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนผ่านสีเขียว สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน รู้จริงชัดเจน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นสำคัญกับ Did You Know สวัสดีค่ะ